สนทนาธรรมข้างแก้วกาแฟ EP 7 หัวข้อ รสชาติของชีวิตในแก้วกาแฟ สวัสดีค่ะพี่น้อง กันเคยรู้สึกบ่อยๆนะคะว่าชีวิตเราเนี่ยเหมือนพยายามจะสอนบทเรียนอะไรบางอย่างให้เราอยู่ตลอดเวลาเลย ไม่ว่าจะผ่านเรื่องราวใหญ่โต หรือแม้กระทั่งผ่านสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่เรามองข้ามไปทุกวัน อย่างกาแฟแก้วนี้ที่วางอยู่ตรงหน้าเรานี่แหละค่ะ กันเชื่อว่าในแก้วเล็กๆ ใบเนี้ย มันซ่อนสัจธรรมของทั้งชีวิตเอาไว้เลยนะคะ
สวัสดีครับพี่กัน เป็นการเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมมากครับ จริงอย่างที่พี่กันว่าเลย ธรรมะที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในวัดหรือในตำราเสมอไป แต่อยู่ตรงหน้าเรานี่แหละ อยู่ในทุกสิ่งที่เราสัมผัส โดยเฉพาะในแก้วกาแฟนี่แหละครับ <laughs> ที่มันมีครบทุกรสชาติจริง ๆ ทั้งขม หวาน เปรี้ยว หอม เหมือนชีวิตของคนเราเลย ที่มีทั้งความทุกข์ ความสุข ความผิดหวัง ความชื่นใจ ปะปนกันไป คำถามที่น่าสนใจก็คือ เราเรียนรู้อะไรจากรสชาติต่างๆ เหล่านั้นบ้าง
นั่นสิคะ พอพูดถึงรสชาติกาแฟ รสชาติแรกสุดที่เป็นเหมือนหัวใจของมันเลยก็คือความขมนะคะ ไม่มีกาแฟแท้ที่ไหนที่ไม่มีรสขม ซึ่งมันก็ช่างเหมือนกับชีวิตเลยนะคะ ที่ดูเหมือนว่าความทุกข์หรือความไม่สมหวัง มันเป็นรสชาติพื้นฐานที่เราทุกคนต้องเจอ ไม่มีใครหนีพ้นเลย
ถูกต้องเลยครับพี่กัน ในทางธรรมะ เราเรียกสภาวะนี้ว่าทุกข์คำว่าทุกข์ในที่นี้ ไม่ได้แปลว่าความเจ็บปวดรวดร้าวแบบละครเสมอไปนะครับ แต่มันคือสภาวะพื้นฐานของชีวิตที่ทนอยู่ได้ยาก คือความไม่สมบูรณ์ ความไม่พอดี ความไม่ได้ดังใจ มันคือรสขมจางๆ ที่เคลือบอยู่ในทุกประสบการณ์ของชีวิตเรา เหมือนรสขมที่เป็นเนื้อแท้ของกาแฟนี่แหละ
พูดแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลยค่ะ แล้วปฏิกิริยาแรกของคนส่วนใหญ่เวลาเจอรสขมของกาแฟคืออะไรคะ ก็คือการรีบเติมน้ำตาล เติมนม เติมไซรัปทำทุกอย่างเพื่อกลบเกลื่อนหรือลดทอนความขมนั้นลงไปให้ได้มากที่สุด เหมือนเวลาที่เราเจอความทุกข์ในชีวิตเลยนะคะ เราก็จะรีบหาสิ่งอื่นมาเติมทันที เศร้าหรอ ไปช้อปปิ้งดีกว่า เครียดหรอ เปิดซีรีส์ดูดีกว่า เหงาหรอไถมือถือไปเรื่อยๆ เราทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะหนีจากรสขมที่เกิดขึ้นตรงหน้าค่ะ
ใช่เลยครับ นั่นคือสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของจิตใจเรา คือการวิ่งหนีความทุกข์ และวิ่งเข้าหาความสุข ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ แต่ในวิถีแห่งการเจริญสติ เราจะลองทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามดู เราจะลองชิมรสขมนั้นดูตรงๆ พี่กันเคยสังเกตไหมครับว่าคนที่เป็นคอกาแฟจริง ๆ เขาจะดื่มกาแฟดำ เขาไม่ได้ทรมานกับการดื่มรสขมนะครับ แต่เขากำลังค้นหาอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในความขมนั้น
ค้นหาอะไรเหรอคะ
เขาค้นหารสชาติที่ซับซ้อนอื่นๆ ครับ ในความขมของกาแฟที่ดี มันจะมีรสชาติอื่นแฝงอยู่ บางทีก็มีรสเปรี้ยวจางๆ เหมือนผลไม้ บางทีก็มีกลิ่นหอมเหมือนดอกไม้ บางทีก็ทิ้งรสหวานชุ่มคอไว้ตอนท้าย แต่รสชาติที่ละเอียดอ่อนพวกนี้ มันจะปรากฏขึ้น ก็ต่อเมื่อเรายอมรับ และตั้งใจที่จะสัมผัสกับรสขมนั้นอย่างเต็มที่เสียก่อน ถ้าเรามัวแต่เทน้ำตาลลงไป เราจะไม่มีวันได้เจอความวิเศษเหล่านี้เลย
โอ้โห เหมือนกันเลยนะคะ เหมือนกับความทุกข์ในชีวิตเลย ถ้าเรากล้าพอที่จะหยุดวิ่งหนี หยุดหาสิ่งอื่นมากลบเกลื่อน แล้วหันกลับมาเผชิญหน้ากับความรู้สึกทุกข์นั้นตรงๆ เราอาจจะค้นพบอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในนั้นก็ได้
ถูกต้องที่สุดครับ ในความผิดหวัง เราอาจจะค้นพบความแข็งแกร่งที่เราไม่เคยรู้ว่าตัวเองมี ในความสูญเสีย เราอาจจะค้นพบความหมายที่แท้จริงของความรักและความสัมพันธ์ ในความล้มเหลว เราอาจจะค้นพบบทเรียนที่ล้ำค่าที่สุด ที่จะนำทางเราไปข้างหน้า รสชาติที่ลุ่มลึกของชีวิตเหล่านี้ มันซ่อนตัวหลังม่านของความทุกข์เสมอ ความขมของกาแฟมันไม่ได้มีไว้เพื่อทรมานเรา แต่มันมีไว้เพื่อปลุกให้เราตื่น เช่นเดียวกับความทุกข์ในชีวิตครับ มันไม่ได้มีไว้เพื่อทำลายเรา แต่มีไว้เพื่อปลุกให้เราตื่นขึ้นสู่ปัญญา
จากนั้นก็หมายความว่า เป้าหมายที่แท้จริง อาจจะไม่ใช่การพยายามกำจัดรสขมออกไปจากชีวิต แต่คือการเรียนรู้ที่จะชิมรสขมนั้นให้เป็น เพื่อที่จะได้เจอสมบัติล้ำค่าที่ซ่อนอยู่ในนั้น
ใช่เลยครับ ความขมคือรสชาติที่เป็นรากฐาน เป็นเหมือนผืนดินให้เราได้หยั่งรากของปัญญาลงไป แต่แน่นอนว่าชีวิตของเราไม่ได้มีแค่รสขมอย่างเดียวหรอกครับพี่กัน มันยังมีอีกรสชาติหนึ่ง รสชาติที่เราทุกคนโหยหา แล้ววิ่งไล่ตามกันอยู่ทุกเมื่อชั่ววัน รสชาติที่เราจงใจเติมมันลงไปในแก้วกาแฟแทบทุกครั้ง เพื่อให้ชีวิตมันดื่มง่ายขึ้น นั่นก็คือความหวาน
พอเราคุยกันเรื่องความขมแล้ว กันก็อดนึกถึงขั้วตรงข้ามที่น้าหน่องทิ้งท้ายไว้ไม่ได้เลยค่ะ ความหวาน รสชาติที่ดูเหมือนจะเป็นเป้าหมายของใครหลาย ๆ คนเลยนะคะ เป็นเหมือนรางวัล เป็นเหมือนสิ่งที่เข้ามาเติมเต็มทำให้รสขมของชีวิตมันดื่มง่ายขึ้น
ใช่เลยครับพี่กัน ความหวานก็เปรียบได้กับความสุขในทางโลก และข้อสังเกตแรกที่น่าสนใจที่สุดเกี่ยวกับความหวานในแก้วกาแฟ คืออะไรทราบไหมครับ มันคือสิ่งที่เราเติมเข้าไปจากข้างนอก โดยธรรมชาติแล้วกาแฟไม่ได้มีรสหวานเหมือนน้ำตาล ความหวานเป็นเหมือนแขกที่มาเยี่ยมเยียน เป็นสิ่งที่เราไปเสาะแสวงหามาปรุงแต่งรสชาติพื้นฐานของชีวิตให้มันน่าอภิรมย์ขึ้น ซึ่งก็เหมือนกับความสุขในชีวิตประจำวันของเราส่วนใหญ่เลยใช่ไหมครับ
หมายถึง ความสุขจากสิ่งนอกตัวเหรอคะ
ถูกต้องครับ ความสุขจากการได้รับคำชม ความสุขจากการได้เลื่อนตำแหน่ง ความสุขจากการซื้อของใหม่ ๆ ที่อยากได้ ความสุขจากการไปเที่ยวในที่สวยๆ ความสุขจากการกินของอร่อยๆ สิ่งเหล่านี้ก็เหมือนน้ำตาล เหมือนนมข้นหวาน ที่เราเติมเข้าไปในชีวิต ถามว่ามันผิดไหม ไม่ผิดเลยครับ มันทำให้ชีวิตมีสีสันและชุ่มชื้นหัวใจ แต่การพึ่งพิงความสุขจากน้ำตาลเหล่านี้เพียงอย่างเดียว มันก็มีอันตรายบางอย่างซ่อนอยู่เหมือนกันครับ แต่เพราะเขาไม่คุ้นชินเสียแล้ว การไม่มีน้ำตาลได้กลายเป็นความทุกข์ระดับรุนแรงขึ้นมาทันที เช่นเดียวกันกับชีวิต คนที่เคยชินกับการได้รับคำชมตลอดเวลา จะรู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรงเมื่อได้ยินคำวิจารณ์ คนที่เคยชินกับความสะดวกสบาย จะทนไม่ได้เมื่อต้องเจอกับความลำบาก การขาดความสุขที่เคยได้รับ กลายเป็นบ่อกเกิดแห่งความทุกข์ระลอกใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม เราไม่ได้ทุกข์เพราะรสขมของชีวิตเพียงอย่างเดียว แต่เราทุกข์ซ้ำสอง เพราะน้ำตาลของเราหายไป
อืม ฟังแล้วเห็นภาพตัวเองในหลายเรื่องเลยค่ะ แปลว่าความสุขก็เป็นปัญหาได้เหมือนกันสินะคะ แล้วเราควรทำยังไงดีคะ เราไม่ควรแสวงหาความสุขเลยเหรอคะ
ไม่ใช่ครับ แต่เราต้องรู้จักความหวานอีกชนิดหนึ่ง พี่กันทราบไหมครับว่าเมล็ดกาแฟที่ดีมากๆบางชนิด ที่ผ่านการคั่วอย่างพิถีพิถัน เมื่อเราดื่มเข้าไป หลังจากที่รสขมและรสเปรี้ยวจางหายไปแล้ว มันจะทิ้งรสชาติหวานชุ่มคอจางๆ เอาไว้ตอนท้าย ที่เราเรียกว่า sweet finish หรือ after taste ความหวานนี้ไม่ได้มาจากการเติมน้ำตาล แต่เป็นความหวานที่ออกมาจากเนื้อแท้ของตัวกาแฟเอง
ความหวานที่มาจากข้างใน
ใช่ครับ ในทางธรรมะมันก็คือความสุขที่เกิดจากปัญญาและความสงบจากภายใน เป็นความสุขที่ไม่ต้องพึ่งพาสิ่งปรุงแต่งภายนอก เป็นความสุขที่ได้จากการเข้าใจรสขมของชีวิต ความสุขจากการให้ ความสุขจากการมีจิตใจที่สงบ เป็นความหวานที่ละเอียดอ่อนกว่า แต่ยั่งยืนกว่ามาก ซึ่งความหวานชนิดนี้เราจะสัมผัสมันได้ก็ต่อเมื่อเรากล้าที่จะวางช้อนน้ำตาลลง แล้วลองชิมรสชาติจริง ๆ ของชีวิตดูเสียก่อน
เป็นมุมมองเรื่องความสุขที่ลึกซึ้งมากเลยค่ะ จากรสขมที่ปลุกให้เราตื่น สู่รสหวานที่ต้องเลือกว่าจะเติมจากภายนอก หรือจะค้นหาจากภายใน แต่กันว่าในแก้วกาแฟของเรามันยังมีอีกองค์ประกอบหนึ่งนะคะ ที่เรายังไม่ได้พูดถึง เป็นสิ่งที่มาก่อนรสชาติด้วยซ้ำสิ่งที่บางเบา จับต้องไม่ได้และอยู่กับเราแค่ชั่วครู่สั้น ๆ เท่านั้น นั่นก็คือกลิ่นหอมของมัน ใช่เลยค่ะ กลิ่นหอม เป็นสิ่งที่มาก่อนรสชาติด้วยซ้ำเป็นสิ่งที่บางเบา จับต้องไม่ได้ และอยู่กับเราแค่ชั่วครู่สั้น ๆ เท่านั้น
พี่กันช่างสังเกตจริงๆครับ กลิ่นหอมเป็นสิ่งที่วิเศษที่สุด แต่ก็บอบบางที่สุดในแก้วกาแฟเลยนะครับ และถ้าจะเปรียบเทียบกับชีวิต กลิ่นหอมก็คือ ช่วงเวลาอันแสนสุขและงดงามที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเราครับ มันคือความรู้สึกตอนที่เราได้ดูพระอาทิตย์ตกดินสวยๆ คือเสียงหัวเราะของคนที่เรารัก คือความรู้สึกอบอุ่นใจจากคำชมที่ไม่คาดคิด คือความภาคภูมิใจเล็กๆ หลังจากทำงานที่ยากลำบากสำเร็จ สิ่งเหล่านี้คือกลิ่นหอมของชีวิตครับ
พอพูดแบบนี้แล้วเห็นภาพเลยค่ะ แล้วมันมีลักษณะพิเศษยังไงหรอคะ ธรรมะในกลิ่นหอมเนี่ย
ลักษณะพิเศษของมันอยู่ที่ธรรมชาติของกลิ่นเลยครับพี่กัน พี่กันลองนึกดูนะครับ เราถือกลิ่นไว้ในมือได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
เรากักเก็บกลิ่นไว้ในขวด แล้วหวังว่ามันจะเหมือนเดิมตลอดไปได้ไหมครับ
ก็คงไม่ได้ เปิดออกมาอีกทีกลิ่นก็คงจางไปแล้ว
ถูกต้องครับ เราทำได้เพียงแค่ รับรู้และชื่นชมมันในวินาทีที่มันปรากฏอยู่ตรงหน้าเท่านั้น เราครอบครองมันไม่ได้ ยึดเหนี่ยวมันไว้ไม่ได้ และนี่คือสัจธรรมข้อที่สำคัญที่สุดข้อหนึ่งในทางพุทธศาสนาเลยครับ คืออนิจจัง ความไม่เที่ยงแท้แน่นอน ความหอมของกาแฟเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็จางหายไป ความสุขและความงดงามในชีวิตก็เช่นเดียวกันครับ มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ย่อมจางหายไปเป็นธรรมดา
แต่ดูเหมือนว่ามนุษย์เราจะไม่ค่อยชอบความจริงข้อนี้เท่าไหร่นะคะ พอเราเจอกลิ่นหอมหรือช่วงเวลาดีๆ ในชีวิต สิ่งแรกที่เราทำคือการพยายามจะยึดมันไว้ พยายามจะเก็บมันไว้ให้นานที่สุด
ใช่เลยครับ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความทุกข์ระลอกใหม่ ที่เราเรียกว่า อุปทาน หรือความยึดมั่นถือมั่น เวลาเราเจอกาแฟที่หอมถูกใจ เราก็อยากจะดมมันไปเรื่อยๆ พอจิบเข้าไปแล้วกลิ่นจางลง เราก็เริ่มรู้สึกเสียดาย เวลาเราไปเที่ยวทะเลเจอวิวที่สวยงาม เราก็รีบยกมือถือขึ้นมาถ่ายรูป แต่แทนที่เราจะได้ชื่นชมความงามตรงหน้าอย่างเต็มที่ ใจเรากลับไปกังวลว่าจะถ่ายรูปออกมาสวยไหม จะได้แสงดีหรือเปล่า จะเอาไปลงโซเชียลแล้วคนจะไลค์เยอะไหม
เราพยายามจะจับกลิ่นหอมนั้นไว้ในรูปแบบของภาพถ่าย จนเราลืมดมกลิ่นนั้นสดๆไปเสียแล้ว
กันนึกออกเลยค่ะ เหมือนเวลาเรามีความสุขมากๆในวันหนึ่ง พอถึงวันรุ่งขึ้นที่ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ เรากลับรู้สึกว่ามันเป็นวันที่น่าเบื่อ เราเอาความสุขของเมื่อวานมาเป็นมาตรฐาน แล้วก็ทุกข์ใจกับความธรรมดาของวันนี้
นั่นแหละครับ คือการยึดติดในกลิ่นครับ เราอมทุกข์เพราะความสุขที่ผ่านไปแล้ว เราคาดหวังว่ากาแฟแก้วต่อไปจะต้องหอมเหมือนแก้วนี้ เราคาดหวังว่าความสัมพันธ์ครั้งใหม่ จะต้องดีเหมือนความทรงจำในอดีต การยึดมั่นในกลิ่นหอมที่จางไปแล้วทำให้เราไม่สามารถรับรู้รสชาติและกลิ่นใหม่ๆที่อยู่ตรงหน้าได้อย่างแท้จริง
ฟังดูแล้วน่าเศร้านะคะ กลายเป็นว่าช่วงเวลาที่สวยงามที่สุด ก็กลับกลายเป็นสาเหตุแห่งความทุกข์ไปได้เหมือนกัน แล้วเราควรจะทำยังไงดีคะ เราไม่ควรจะยินดีกับช่วงเวลาดีๆ เลยเหรอคะ
ไม่ใช่เลยครับพี่กัน วิถีแห่งธรรมะไม่ใช่การปฏิเสธความสุขหรือความงดงาม แต่คือการสอนให้เราชื่นชมมันอย่างถูกวิธีต่างหาก วิธีชื่นชมกลิ่นหอมที่ดีที่สุด ไม่ใช่การพยายามกักเก็บ แต่คือการสูดดมมันอย่างเต็มปอดครับ
สูดดมอย่างเต็มปอด
ใช่ครับ เมื่อกลิ่นหอมของกาแฟลอยมา หรือเมื่อช่วงเวลาดีๆ ในชีวิตปรากฏขึ้น หน้าที่ของเรามีเพียงอย่างเดียว คือการอยู่กับมันอย่างเต็มร้อย วางมือถือลง หยุดความคิดฟุ้งซ่าน แล้วใช้ทุกประสาทสัมผัสซึมซับความรู้สึกนั้น ชื่นชมมันให้เต็มที่ ดื่มด่ำกับมันให้เต็มหัวใจ โดยที่ลึกๆแล้ว เราก็เข้าใจธรรมชาติของมันดีว่า เดี๋ยวมันก็จะผ่านไป เมื่อเราเข้าใจแบบนี้ เราจะไม่ทุกข์เมื่อมันจางหายไปครับ เราจะแค่รู้สึกขอบคุณ ที่อย่างน้อยเราก็ได้มีโอกาสดมกลิ่นที่แสนวิเศษนั้น
เข้าใจแล้วค่ะ ความลับของการมีความสุขกับช่วงเวลาดีๆ ไม่ใช่การพยายามยืดมันออกไปให้นานที่สุด แต่คือการอยู่กับมันให้เต็มที่ที่สุด และมีปัญญาพอที่จะปล่อยมันไปเมื่อถึงเวลา
ถูกต้องครับ เราได้คุยกันถึงรสขมที่ปลุกให้เราตื่น รสหวานที่เราต้องเลือกว่าจะเติมหรือจะค้นหา และกลิ่นหอมที่สอนให้เรารู้จักชื่นชมและปล่อยวาง แต่หลังจากที่ทุกอย่างผ่านพ้นไป หลังจากที่เราได้สัมผัสทั้งความทุกข์ ความสุข และช่วงเวลาที่งดงามเหล่านั้นแล้ว สุดท้ายสิ่งที่เหลืออยู่ในแก้วของเราคืออะไรครับพี่กัน น้าหน่องทำท่าทางมองลงไปในแก้วที่ว่างเปล่า เราจะเหลือเพียงสิ่งนี้ คือความว่างเปล่า
ความว่างเปล่า พอได้ยินคำนี้นะคะน้าหน่อง
บอกตามตรงว่าตอนแรกมันให้ความรู้สึกที่น่ากลัวนิดๆเลยนะคะ เหมือนทุกอย่างมันจบสิ้นลงแล้ว ไม่เหลืออะไรเลย ทั้งรสขมรสหวานหรือแม้แต่กลิ่นหอม ทุกอย่างหายไปหมด
น้าหน่องยิ้มอย่างอ่อนโยนครับ เป็นความรู้สึกที่คนส่วนใหญ่รู้สึกเหมือนกันเลยครับพี่กัน เรามักจะกลัวความว่าง เพราะเราคุ้นเคยกับการมีอะไรบางอย่างอยู่ตลอดเวลา มีความคิดให้คิด มีความรู้สึกให้รู้สึก มีเป้าหมายให้วิ่งตาม แต่ในทางธรรมะโดยเฉพาะในวิถีแห่งเซนนั้น ความว่างเปล่าหรือสูญญตา ไม่ได้หมายถึงความไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่มันหมายถึงความเป็นไปได้ที่ไม่สิ้นสุด พี่กันลองดูแก้วใบนี้สิครับ ประโยชน์ที่แท้จริงของแก้วกาแฟใบนี้คืออะไรครับ คือเนื้อเซรามิก หรือคือพื้นที่ว่างที่อยู่ข้างในครับ
ก็ต้องเป็นพื้นที่ว่างข้างในสิคะ ถ้าไม่มีที่ว่าง เราก็เติมอะไรลงไปไม่ได้
ถูกต้องที่สุดครับ ความมีประโยชน์ของแก้วเกิดขึ้นจากความว่างเปล่าของมัน จิตใจของเราก็เช่นเดียวกันครับ จิตที่ว่างไม่ใช่จิตที่แห้งแล้งหรือตายด้าน แต่เป็นจิตที่เป็นอิสระ เป็นจิตที่ว่างจากการตัดสินรสขมในอดีต เป็นจิตที่ว่างจากการโหยหารสหวานในอนาคต และเป็นจิตที่ว่างจากการยึดติดในกลิ่นหอมที่เพิ่งจางหายไป เมื่อจิตว่างมันจึงพร้อมที่จะรับรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ ที่จะถูกเติมเข้ามาได้อย่างเต็มที่และสมบูรณ์ โดยไม่มีอคติของรสชาติเก่าๆมาเจือปน
อาเข้าใจแล้วค่ะ งั้นความว่างเปล่าก็ไม่ใช่จุดจบที่น่ากลัว แต่เป็นจุดเริ่มต้นใหม่ที่บริสุทธิ์เหรอคะ
ยอดเยี่ยมเลยครับพี่กัน มันคือการกลับคืนสู่สภาวะเริ่มต้น หรือในเรื่องนี้คือ beginner's mind นะครับ จิตที่ว่างคือจิตที่ตื่นรู้และเบิกบาน มันไม่ใช่จิตที่ว่างเปล่าจากความคิด แต่เป็นจิตที่ความคิดไม่สามารถมาครอบงำได้ ความคิดต่างๆ ยังคงผุดขึ้นมาเหมือนเดิมครับ แต่มันก็เหมือนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ มันไม่ได้ทิ้งร่องรอย หรือทำให้ท้องฟ้าสกปรกได้ นี่คือเป้าหมายสูงสุดของการปฏิบัติธรรมเลยครับ ไม่ใช่การไปถึงดินแดนที่วิเศษวิโสที่ไหน แต่คือการกลับมาสู่ความว่าง อันแสนธรรมดาที่อยู่กับเราตลอดเวลานี้เอง และนี่คือบทสรุปทั้งหมดของการเดินทางในแก้วกาแฟของเราครับ เราเริ่มต้นด้วยความขมก็คือทุกข์ เพื่อเป็นยาปลุกให้เราตื่นขึ้นสู่ความจริงของชีวิต เราเรียนรู้เรื่องความหวานก็คือความสุข ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่ต้องเติมจากภายนอก แต่คือรสชาติที่บ่มเพาะขึ้นจากความเข้าใจภายใน เราชื่นชมกลิ่นหอมก็คืออนิจจัง เพื่อเข้าใจคุณค่าอันงดงามของปัจจุบันขณะ และเรียนรู้ที่จะปล่อยวางอย่างสง่างาม และสุดท้ายเรากลับมาสู่ความว่างเปล่าก็คือสุญญตา ซึ่งก็คืออิสรภาพ คือจิตใจที่ไม่ถูกครอบงำด้วยรสชาติใด ๆ และพร้อมที่จะต้อนรับทุกประสบการณ์ที่ชีวิตจะรินมาให้เราเสมอ
สุดยอดเลยค่ะน้านอง ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าบทเรียนที่ลึกซึ้งทั้งหมดนี้ จะซ่อนอยู่ในกาแฟแค่แก้วเดียวจริง ๆ ค่ะ มันทำให้การมองการดื่มกาแฟในทุกเช้าไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเลยค่ะ ตอนนี้มันไม่ใช่แค่เครื่องดื่มแก้ง่วงอีกแล้ว แต่มันคือแก้วแห่งการภาวนาและการเรียนรู้จริง ๆ ค่ะ
ชีวิตก็เช่นเดียวกันครับพี่กัน บทเรียนที่ลึกซึ้งที่สุด มักจะซ่อนอยู่ในสิ่งที่ธรรมดาที่สุด ขอเพียงแต่แค่เราหยุด ชิม ดม และสัมผัสมันอย่างแท้จริงครับ
ขอบคุณน้าหน่องมากค่ะสำหรับการสนทนาที่กลมกล่อมและลึกซึ้งในวันนี้ และขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเดินทางในแก้วกาแฟใบนี้มากับเรานะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบการพูดคุยที่ชวนให้ขบคิด และเติบโตจากภายในแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง คนสิ้นธรรม อิสระทางปัญญาด้วยนะคะ แล้วเราจะเดินปัญญาไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ